โอ้ เอ้ย ซื้อเลขมื้อนี้ก็ซื้อบ่ถืกโอ้ข้าวก็บ่ได้กินปวดใจเฮ็ดจั่งใดดี เลขก็บ่ถืกข้าวก็บ่ได้กิน งานก็บ่ผ่านเงืดหาเฮ็ดแนวกินกินก่อนนะหิวข้าวไปผัดมาม่าดีกว่าเว้ย เบียด ผัดมาม่าดินี่
รอกินอยู่ครับ
บ่ผ่านเลยนี่เลขก็บ่ถืก ซื้อเก้าแปดแปดเก้าออกเก้าเก้าโอ้ เศร้าเศร้าหาอีกกับข้าวกินก่อน มีอะไรกินวะ โอ้นี่ไงมีมาม่า เออเราได้มาม่ากินแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะทำมาม่ากินนะครับข้อหาที่เราซื้อหวยไม่ถูกทีนี้ขออนุญาตไปเตรียมก่อนเรามีมาม่าแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมก่อนว่ามีอะไรบ้าง เตรียมเครื่องก่อนนะครับ นี่ไง มีใบกะเพรา ได้ละหนึ่งอย่าง กระเทียม หนึ่งอย่าง ว้าวมีหมูด้วย มีหมูสามชั้นด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงนะครับ นี่กำลังนี่กำลังโขลกพริกอยู่นะครับ ต้องมาดูว่า เมนูวันนี้ผัดมาม่า รสชาติเราจะเป็นยังไงนะครับกับวันที่ไม่ถูกหวย วันที่โดนหวยแดก โอ้ ไปกินบักพริกแซ่บครับพี่น้องทีนี้เราก็ โขลกได้ประมาณนี้นะครับเราก็ พอแล้วครับ โขลกได้ประมาณนี้พอนะครับเดี๋ยวเราจะผัดแล้วนะครับ เราจะใช้ไฟกลางๆนะครับ ไฟกลางๆเราใส่น้ำมันพืชไปสักนิดนึงนะครับ น้ำมันพืชตาโอกะนะครับต้องเข้าแล้วนะครับเราก็ใส่ พริกที่เราโขลกไว้นะครับกับกระเทียมเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่า อ่า นี้เราก็ คนนะครับแต่ไม่ให้ไหม้นะครับให้กลิ่นหอมของกระเทียมออกนะครับ เราต้องผัดหมูก่อนนะครับ อะไรนี่ โอ้ย ตามเลย อร่อยมาก นี้เราก็จะใส่ อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับ ใส่ไส้กรอกเข้าไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ มาม่านะครับใส่ ใส่ลงไปนะครับ เราปรุงรสเรียบร้อยนะครับ ใส่ไปเลย ครับผมบอกให้เลยว่าเมนูนี้ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าอร่อยแน่นอน ซื้อ เก้าแปดแปดเก้า ออก เก้าเก้า
เลขที่ออก เก้าเก้า
ข้าวก็ไม่ได้กินวันนี้ลูกค้าก็เยอะ หวยก็ไม่ถูก กะเพรานะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ น้ำน้ำ มะนาวบีบเลย ของแท้ โอ้โห พอครับแค่นี้ ปิดเลยนะครับ มาม่าวันหวยกิน อร่อยมาก ที่สุดแล้ว เบ็ดมาซิใหม่นะ
เฮ็ดเองวะครับ
เฮ็ดเองนี่
โอ้
เดี๋ยวซื้อเมนูคือ มาม่าวันหวยแดก ชิมดู
แต่มาม่าต้องให้สิปรุงแดง อืม
ไหน
สุดยอด
สุดยอดปะเดี๋ยวไอ้ลองชิมดู แต่ชิมมาเลยเดี๋ยวมันนึงเนี่ย อย่าลืมนะครับ อี พี หน้าเราจะพาชิมอะไรแล้วทำอะไรกินนะครับหรือจะไปกินชาบูยังไงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ followarm นะครับวันนี้ สวัสดีครับ